ไม่หนุกแบบนั้นเออแม่งไม่หนุกอะเล่นบา
ชัน
บัชชั่นบัชชั่นไม่ใช่บัชชั่น
ชั่นอะเจอ เล่นแล้วไม่หนุกอะ
บัชชั่นอันนี้ไม่
เล่นแล้วเบื่อ
บัชชั่นอันนี้ไม่โอเคไปแบบนะ
ใช่ใช่มันยึดกลาง บาชั่นแม่งต้องเดินยิงโง่ๆถึงพลิกเกมได้เฮีย
ต้องบวกอย่างเดียวเลย เออ ถ้าเป็นพวกเอโรหรือว่าอะไร เดี๋ยวยึดได้แล้ว
อ๋อไปขวาเพื่อนไป
ยึดได้แล้วเปลี่ยนเป็นบัชชั่น
เพื่อนไม่ไปนู่นหมดเลยเฮีย
เรื่องของแม่งไม่เรื่องของกู มาแล้วว่ะ
เอาเลยเพื่อนโอ้ยกูเกือบตาย
ไปเกาะคนอื่นไป
โอ้ยเฮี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 ย focus with me อู้ดีว่าสวย
อะไรของมึงเนี่ย
สวยดิวสวย เดี๋ยวระบบฉันฮิวให้นายเอ้ยเปมกำลังบินไปเฮียบังจังเลยคนเนี่ย
นี่ไว้นาย
ระวังระวังระวังนะครับ
ตบมาตบมาสวยเพื่อน
และหาเจ็บ ยอด
สวยครับสวยครับยืดได้คิวยืดได้คิวสวยเปมสวย
เก็บสามไอ้เหี้ย
น่า
ดีเบตมันหลอนนะเด็ก
ถ้าไม่มีใครอันติสวยมึงก็เฮลเดอะเกมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครเล่นคอฟออร่อยทีเดียว
อันประโมง เดี๋ยวกูแป๊บนึงนะปวดศอกก่อนได้ละ
กูสอบพี่มันมาแล้ว
เกมเขาเหมือนกันนะ
กูไม่รับ damage ของทางแรกนะ
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง หลบ
โอ้โหต้องรับละ
มันเริ่มมีจังแล้วได้เลย
อะไรอ่ะ
จังแล้วมันยืนเอ๋ยตรงนู้นน่ะเฮียกูอยากเล่นดีเพนแล้วสอยแม่งเลย
ตามถอย
ถอยอยู่ถอยอยู่กูอยู่หลังเสา
มาดีมาดี
โอ้มีไอ้นั่นเอ้ยเฮียดีว่า เฟรมรอแป๊บ
ในมือที่เจ็บอ่ะสวย
มาดิไอ้สัตว์มาดิเฮียกูอะซับอันดับหนึ่งของตำบลที่กูนั่งอยู่
สุดยอดเพราะว่า
กูอ่ะสก
มีแค่มึงคนเดียวที่เล่นเกมนี้นี่
เออเฮีย
<laughs> เลยเป็นที่หนึ่งไอ้เหี้ย
เออนี่เหลือคุยเลยไอ้สัตว์ที่กูเป็นที่หนึ่งกูเล่นอยู่คนเดียว
<laughs>
ไอ้เฮียถ้าเด็กข้างบ้านเล่นกว่าเป็นที่สองก็ได้
ไอ้เด็กข้างบ้าน
ไอ้เด็กข้างบ้านเล่นกูเป็นที่สองเลยสัตว์โคตรกระจอกเลยอ่ะอุ้ยหลบ
ไอ้เหี้ย ป้ายเลือกสภากรุงเทพแม่งเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
เออเต็มใส่ทุกที่เลยเฮีย
แถวบ้าน แม่งเต็มถึงขนาดข้างบ้านกูที่เขามีโรงเพาะอะ
ยิง
ไอ้เป็นแบบเอาไว้ปลูกผักอ่ะแม่งเอาป้ายมาติดไว้เฉยเลย
โนเพื่อนกูตายพุทธ โอ้ย
ไปนะ
เออ
มันหลุดหลุดหลุดกูหลุดกูหลุดเชี่ยกูชุบไม่ได้หลุดเลยไอ้เหี้ย
ถอยถอยถอยสองคนนั้น
ระวังระวังระวัง รอไอ้เหี้ยดีว่ามา
เฮ้ยข้างบนข้างบนบน
ไอ้ลิงไอ้ลิงไม่เอามาจีไอ้ป้อมกูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ยิงกูยิง ยิงกูยิงไอ้สัตว์
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบลิง
อ้าวสวย ไม่ชอบมึง
เฮ้ยโอโน
จะตายแล้วจะตายแล้วนี่เดี๋ยว
no เดโลโบฉัน save นายไปไม่ได้ฉัน save ใครไปไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชุบได้ปะ
เรา save เธอไว้ได้ไหม
ชุบได้ชุบได้ปะ
ไม่ได้เธอทิ้งกูไป
มึงเคยล้างเธอไว้ได้ไหม
กูไม่เคยคิดจะล้างด้วยซ้ำ
อ๋อ
The fuck
กูเคยคิดแต่จะหลังเอ้ยหลังกล้องพิภพ
แม่
<laughs> ไอ้เหี้ย
นี่กามวะ
<laughs> กูนั่งคิดมุกเนี่ยไอ้เหี้ยคลิปที่แพ้ไม่เอาลงนะเหี้ย นั่งรอ
เฮ้ยเดี๋ยวให้แต่คลิปแพ้แล้วสนุกกูว่าลง
เออ ไฟเอ้ยยิงหุ่นเหี้ย
เรา
อ้าว
ไม่ได้โชว์เก่งเราโชว์แบบ
นี่ก่อนมันเป็น spy ไม่ตายปืนกูกากขนาดนั้นเลยอ่ะ
แต่การไปเวท
ปืนกูกระจอกขนาดนั้นเลยพี่
โอ้กูละลายโล่ใส่เลย
ใช่ต้องใจเอามันละลายลูกเลยโอ้ยเหี้ย
เอ้า ผมครับสวยครับสวยครับดีมากครับแจ่มครับ
ลิงลิงลิง
เร็วๆตีรัวๆพี่ดิวตีมันตีมัน
เดี๋ยวเอ้ยไปไหนวะ
ไปแล้วหนีไปแล้ว
ไม่นะที่มันไม่โดนไอ้เหี้ยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เหรอ
ตัวเฮียนี่ตัวเฮียนี่เอ้ยลงไอ้ขวา
ลงไปมัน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 ลงไปอย่าไปยุ่งมัน มันมีตัวลงหลังชัวร์มันน่าจะขึ้นมาข้างบนกูรอเลย
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรเดิน
เฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะ
ตีมันว้ามาได้
เฮ้ยเฮียโอ้เกือบตายสัตว์ดีนะกูวุบวิบวุบวับ
เดี๋ยวกูกันหน้าให้
เลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะกูหิว
ไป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 
เป๊ะกลับมากลับมาเพื่อนกลับมาไปไม่ได้
ไม่ไหวแล้วกูอยากตีกูขอโทษ
การกระทำของนายอาจจะพลิกประวัติศาสตร์พวกเราก็ได้ โอ้ no
ฉันลืมฉันลืม
นายเป็นตัวแข็งทีมเราจุดแข็ง
ฉันดีดฉันขอโทษฉันดีด
เปรม จุดอ่อนหิว
เมื่อกี้มันน่าตีแบบตีอีกทีนึงก็ตายแล้วอะ
ไอ้สัตว์ น่าเอาชิบหายเมื่อกี้
เฮ้ยรถฮอกรถฮอกรถฮอกรอกูว่ากูเห็นอยู่
กูรอตัน
เฮ้ย
ฮันโซสแกน
เอากูตกใจดีว่าไอ้เหี้ยทีมกูนี่ว่ะ
แท็บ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 มีโดนด้วย
เดี๋ยว
เนี่ยกูตันปุ๊บเป็นไถเลย
เอาวะ
มาดิไอ้เฮียโผล่มาแล้วตัว
เรามีโล่สองตัว เอาอะเฮ้ยปุ๊บเอ้ยพี่ดิว
ไม่เห็นคนต้องดันแล้ววะ
ถ่ายปุ๊บไอ้เปรมตบ
เฮ้ยลงมาลงมาไอ้เฮียไม่เห็นกูไอ้
ไม่
ไอ้นะแม่ไอ้นั่นเจ็บ
เฮ้ยเชี่ย
แตกเอาชุบเฉย come back
ขึ้นมาก่อนไอ้เหี้ย ดีว่าอย่าไปตายตรงนู้นดิโอ้ยควายเอ้ยเล่นโง่โง่
ใจเย็นใจเย็น
อย่าไปเกินไปถอยดีกว่า
ดีว่า
ขวามาขวามา
ใครดึงเพื่อนกูไป
อย่ากดหน้าฐานนะเว้ย
อย่า
ไม่รู้กูทำไมเดี๋ยวนี้ถึงคิดจะอยากกดหน้าฐาน
ถอยเดี๋ยวโลแตก
ไม่รู้ ไปปิดล้อก่อนไปปิดล้อก่อน โอ้กูบินสูงไป
เออ
เดี๋ยวเราต้องเอาใหม่
เออฮันโซฮันโซเฮ้ยไปทำเฮีย
ฮันโซช่วยสแกนแต่ช่วยยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยจังแรดมึงเนี่ย
เดี๋ยว รอนะ
ใจหมด
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาตัว
มึงบินขึ้นไปได้ปะบินขึ้นไปได้กูช่วย
อะไรอ่ะ
เอาเหรอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอาดิเฮ้ยขวาเต็มเลยขวาเต็มเลยปิงไม่ได้เกมเหี้ยเนี่ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยสวยสวยสวยจูโซครับมวย
โอ้ยเพื่อน ได้ปะเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้เฮียมันหุบกูไป
พูดไม่ทันขาดคำเนี่ย
โอ้แล้วเกิดไม่โดนไอ้เหี้ย
ดิวกูพุ่งตกไปแล้ว no โอ้ยเฮียอย่าเอากูนะ บินมันหลบโล่ไอสัตว์กูระดับโปรเพ
ถอยมา โลแตกละ ชนว่าว
หลบแป๊บตบมาเลยแป๊บสวยมากเพื่อนตบมาเลยตบมันไป
สวยสวยเป๊ปสวยเป๊ป
ตบมันไปเพื่อนไอ้ กระโดดมาหน้ากูเลย
เฮ้ยมันจะใส่กู
ไอ้หากูง้างอย่างไกลไอ้เหี้ย ตายซะสุดหรอ
สวยเพื่อนสวยทำสวยสวยทำสวย
โดนริปเปอร์โดนริปเปอร์โทษ
เอาตัวตัดสองตัวไอ้เหี้ยเนี่ย
วน
เอาเลเปอร์หนีลงไปแล้ว เจ็บมากๆไอ้เหี้ย
ไมล่าตัวเดียวปะสวยจบแล้วเอ้า
ริปเปอร์บินขึ้นมา
มาทำไมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ดัน
ไอ้
ไอ้
ออก
กูต่อย
เหี้ย
โอ้ยเชี่ยหนึ่ง
กูต่อย
อย่าหยุดซันหยุด
อย่าหยุดได้เปม
หยุดพวกมึงกันทั้งคู่เลย ก็ถือให้
<laughs>
อะไรกูเปลี่ยนสันนิสัยแล้วเปมไม่ใช่กูคนนั้นแล้วไอ้สัตว์เนี่ยแล้วคนเรามันเปลี่ยนนิสัยกันได้
ไอ้เหี้ยพี่ อย่าสลับคนละขั้วอย่างนี้สิ ทำไมพี่